เป็นการ แนะนำหรือบอกทางกันก็แล้วกัน จริงๆผมก็ ช่วงที่ผ่านมา ก็ได้มีโอกาสไปสนทนาธรรมโยมก็นิมนต์ไปสนทนาธรรม ก็จะมีคำถาม คำถามของโยมถามขึ้นมาว่า ศาสนาทุกวันนี้เจริญหรือว่าเสื่อม ปริยัติการศึกษาเล่าเรียนของพระภิกษุเจริญหรือว่าเสื่อมลง เขาถามกันอย่างนี้นะครับ ว่าเสื่อมลง ก็อยากจะถามท่านทั้งหลายเหมือนกันว่าเจริญหรือว่าเสื่อมลง ก็มีผู้ที่ให้ความเห็นหลายคนบางคนก็บอกเสื่อมลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรทำนองนี้หลายความ
เทียบกับสมัยไหน
เทียบกับสมัยก่อน
สมัยก่อนเนี่ยถึงพุทธกาลเลยหรือเปล่า
เอาสมัยไหนก็ได้ขอให้เป็นสมัยก่อน กับนี้ ถ้าเทียบกับพุทธกาลก็คงเทียบไม่ได้เทียบกับไปทั้งยี่สิบสามสิบปีหรือห้าสิบปีหลังก็ได้
ผมว่ามันเป็นบางที่เนี่ยบางที่เจริญขึ้นบางที่เสื่อมลง
บางที่จะเดินขึ้นบางที่เสื่อมลง ก็ก็ว่าเสื่อมลงอย่าง เห็นได้ชัด เพราะอะไรเพราะเหตุผลอย่างนี้ เสื่อมลงอย่างเห็นได้ชัด เพราะบุคคลผู้ที่จะให้นิสัยนั้นหาได้ยาก ผู้ที่จะให้นิสัยเราหรือผู้ที่ควรที่เราจะเรียกว่าอุปัชฌาย์ หรือว่าปริสูปกะพหุสู หาได้ยาก เพราะผู้ที่จะได้องคุณเนี่ยจะต้องทรง มาติกาทรงพระสูตรทรง ธรรมด้วยและก็มีองค์อย่างหนึ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือความเป็นผู้ มีความละอาย มีความละอาย พูดง่ายๆก็คือว่า มีศีลนั่นเอง ใน บทหนึ่งที่มาในตถกถาเคยได้ยินกันไหม อนาคเตสาสนังลัชชีลักขิสันติลัชชีลักขิสันติ ในอนาคตภิกษุที่ มีความละอายจะเป็นผู้รักษา ในอนาคตภิกษุที่เป็นผู้มีความละอายจะ เป็นผู้ที่รักษาศาสนา ท่านก็อธิบายไว้ในที่นั้นบอกว่า พระภิกษุเป็นผู้ที่มีการศึกษามากเล่าเรียนมาก ทรงปริยัติ แต่ว่าเป็นผู้ที่ขาดความละอายแม้อย่างเดียว ผู้นั้นก็ ไม่ชื่อว่าจะรักษาศาสนาได้ เพราะอะไร เพราะเขาเป็นผู้หนักในลาภท่านได้กล่าวไว้ ผู้ที่หนักในลาภก็จะสามารถบิดเบียนพระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าได้เพราะอาศัยเหตุแห่งลาภ และก็จัดว่าจะเป็นผู้ทำลายพระศาสนาอย่างมากด้วย เพราะอะไร เพราะเป็นผู้ที่น่าเชื่อถือ ที่น่าเชื่อถือนะครับคนทั้งหลายให้การยอมรับว่าผู้นี้เป็น ผู้นี้เป็นผู้ที่ทรงพระไตรปิฎกอะไรทำนองนี้ และก็ มันมีบางสมัยนะครับที่ปริยัติของเราเสื่อมมากๆถึงขนาดว่า ผู้ที่ทรงคัมภีร์เหลืออยู่เพียงแค่ผู้ผู้เดียวจะได้ยินไหมครับ ชื่ออะไรนะ จำได้ไหม
ส่งคนที่
ที่เป็นพระเถระทรงมหานิเทศรูปเดียว จำชื่อไม่ไม่ได้นะครับเป็นผู้ที่ทรงมหานิเทศรูปเดียวแต่ว่า กลายเป็นภิกษุที่ต้องอาบัติปาราชิกด้วย เพราะท่านล่วงละเมิด ข้อสิกขาบทว่าด้วยเมถุนธรรม นะครับ ไม่ใช่ในยุคเรานี้นะครับยุคนี้นะครับมาในพระวินัย มาในช่วงลังกานี่จะเป็นช่วงของลังกา ในยุคสองลังกานั่นประมาณพศ เจ็ดแปดร้อยมานี่นะครับหลังจากสังคายนาครั้งที่สี่ มีพระเถระรูปหนึ่งท่านทรงมหานิเทศ ในมหานิเทศท่านพรรณนาโทษของกามคุณอย่างมาก ถ้าถามพวกเราว่า ท่าน ถามว่ามีปัญญามากหรือมีปัญญาน้อยทรงมหานิเทศได้ มีใครในนี้ทรงมหานิเทศไปบ้าง ท่านเป็นผู้ที่ทรงมหานิเทศนะครับ และก็ในคัมภีร์มหานิเทศเนี่ยแสดงโทษของกามคุณไว้มากเลย กามคุณไว้มากเลย แต่ทำไมท่านยัง กลายเป็นอารัชชี ทำไมท่านยังกลายเป็นอารัชชี แล้วก็พระเถระ อีกรูปหนึ่งท่านเป็นผู้ทรงปริยัติก็เป็น รุ่นรุ่นคราวเดียวกับท่านนั่นแหละก็ส่งลูกศิษย์ไปเรียน นะครับเพื่อที่จะรักษาคัมภีร์นิเทศไว้เพราะนี่คัมภีร์นี้ภิกษุที่ทรงปาราชิกส่งไว้ให้เราเลย อย่างที่พวกเราได้เรียนกันในศูนย์ พระเถระท่านก็ส่งลูกศิษย์ไปเรียนเรียนวันสุดท้ายพอกราบลงก็เห็นผู้หญิงนอนใต้เตียง
ถ่ายภาพผมว่าทำทีวีสีลองดู
ก็บอกว่า เห็นแล้วนะว่าภิกษุรูปนี้ทุศีลถ้ารู้อย่างนี้ผมไม่มาเรียนหรอก อาจารย์ก็บอกว่าเรียนเพื่อที่จะอนุเคราะห์ธรรม เป็นสมัยที่ ไม่มีภิกษุอื่นที่จะพร่ำสอนได้แล้ว ทำไมพระเถระรูปนั้นท่านจึงกลายเป็นอลัชชีเนื่องจากว่าท่านเป็นผู้ที่มีปัญญาถึงขนาดท่องคัมภีร์นิเทศได้ทรงจำได้
ขอภาพดูดูว่า เออแต่ว่า
และท่านก็ยังอุตส่าห์เอามาพร่ำสอนอีกนะ
เป็นไม่เป็นอะไร ไม่เป็นอะไร
อุตส่าห์เอาคัมภีร์นิเทศมาสอนรักษาศาสนาไว้ เนื่องจากว่าท่านไม่มีกัลยาณมิตร
เออ
นะครับให้จำไว้เลยนะ จริงๆท่านเป็นผู้ที่มีศรัทธาออกบวชเหมือนกับพวกเราเนี่ยแหละนะครับ มีศรัทธาออกบวชและก็เป็นผู้ที่ใฝ่ในการศึกษาด้วย
ไม่ถูกต้องบอกนะ
ถ้าท่านไม่ใฝ่ในการศึกษาท่านคงไม่ทรงคัมภีร์มหานิเทศไว้ได้ แต่เพราะท่านไม่มีกัลยาณมิตรท่านไปอยู่รูปเดียว เมื่อไปอยู่รูปเดียว มาตุคามเข้าไปหาเป็นยังไง เข้าไปปฏิบัติเข้าไปอุปถากเรื่อยๆก็เลยได้ช่องนะครับกิเลสก็เลยได้ช่อง มันก็ไม่ไม่ได้ใช้เวลานานใช่ไหม กิเลสมันได้ช่องก็ ประมาทนะครับทำให้ล่วงละเมิด ข้อเมถุนธรรมสิกขาบทไป เสพเมถุนกับผู้หญิงกายโดยวิญญาณ แต่ว่าท่านก็ยังต้องการรักษาศาสนาอยู่นะ ก็เลยพร่ำสอนคัมภีร์มหานิเทศไว้รักษาไว้ สอนต่อให้คนอื่นต่อไป อันนี้เป็นเครื่องแสดงให้เราเห็นว่าการไม่มีกัลยาณมิตร มัน ทำให้เราเนี่ยเกิดหิริโอตตัปปะได้ยาก บางช่วงที่เราไปคบหามิตรไม่ดี ให้รู้เลยว่าหิริโอตตัปปะของเราจะ ลดลงลดลงจากที่เคยมีหิริโอตตัปปะก็จะ ค่อยๆเสื่อมไปหายไป อย่างพระเถระรูปนี้ พระเถระรูปนี้ท่าน ทรงมหานิเทศท่านถึงขนาดต้องปาราชิกเลยนะ นะก็แสดงว่าไม่ธรรมดานะเพราะท่านไปคบหามาตุคามนั่นเอง ในสิกขาบทว่าด้วยทุพพจสิกขาบทเห็นไหม โยปนะภิกขุทุพพจชายิโกโหติอุเทสะปริยาปเนสุสิกขาปเทสุหาธรรมิกัง วุจจมาโนอัตตานังอวัจจนิยังกโรติ มามังอยัสมันโตกินจิอวัจจุถะกัลยาณังวาปาปะกังวาอหัมปายัสมันเตนะกินจิวัฏามิ กัลยาณังวาปาปะกังวาวิละมัฏฐายัสมันโตวิมุจจนัง สิกขาบทนี้เป็นเครื่องแสดงความเจริญของพระภิกษุนะ นะว่าเมื่อมีภิกษุอื่นมาตักเตือนเราด้วยสหธรรมิกธรรม ถ้าเกิดว่าเราไม่เชื่อฟังก็จะเหมือนภิกษุในสิกขาบทนี้ ที่กล่าวว่าอะไร ท่านจะได้มากล่าว โอวาทสั่งสอนผมแม้จะเป็นเรื่องดีหรือเรื่องไม่ดีก็ตาม แม้ผมก็จะไม่กล่าวเรื่องดีหรือเรื่องไม่ดีกับท่าน ต่างคนก็ต่างอยู่ไปเถอะนะพูดภาษาบ้านเรามันไม่ต้องมายุ่งเกี่ยวกัน ภิกษุรูปอื่นควรจะพูดยังไงควรจะบอกว่าโอ้ท่านอย่าได้กล่าวอย่างนี้ แม้นภิกษุอื่นก็ควรจะกล่าวโอวาทสั่งสอนแนะนำท่านได้แม้นท่านก็ควรจะกล่าวโอวาทสั่งสอนกับภิกษุอื่นได้ แนะนำกันได้เพราะการตักเตือนกันด้วยสหธรรมิกธรรมยังกันและกันให้ออกจากอาบัตินั้นเป็นความเจริญในพระศาสนา นั้นเป็นความเจริญในพระธรรมวินัยนี้ นี่เป็นอุบาย อย่างหนึ่ง จะบอกว่าเป็นอุบายอย่าง อะไรเป็นประธานเป็นประมุขก็ว่าได้ ที่จะนำให้เราเจริญในพระศาสนาก็คือการได้ รับฟังการตักเตือนกัน แต่จะตักเตือนกันยังไงแล้วพอใจ พอมีคนมาตักเตือนแล้วเราระลึกถึงคำของท่านแล้วเราอุ่นใจ ไม่ใช่ตักเตือนไปแล้วตักเตือนทีจับเจ็บใจไปนานอะไรทำนองนี้เจ็บใจไปนาน บางทีครูบาอาจารย์ตักเตือนผมจำได้ ครูบาอาจารย์ที่ท่านมีกัลยาณธรรมท่านตักเตือน ท่านบอกว่า ท่านจะบวชก็บวชท่านจะเรียนเรียนท่านจะศึกษาก็ศึกษา แต่ไม่ว่าท่านจะเรียนอย่างไรศึกษาอย่างไร ท่านก็อย่าได้ทิ้ง การเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า เข้าเฝ้าก็หมายถึงการเข้าไปรับโอวาทของพระองค์ เข้าไปฟังธรรม ท่านอย่าได้ทิ้งโอวาทของพระเถระ ท่านอย่าได้ทิ้งข้อวัตร พระเถระท่านโอวาทไว้แล้วฟังแล้วมันจับใจ ทำไมท่านจึงกล่าวอย่างนี้เพราะท่านบอกว่า ผมเห็นเยอะคนที่เล่าเรียนศึกษาแล้ว แล้วออกห่างจากพระพุทธเจ้า ยังไม่พอ ออกห่างจากการแนะนำคำสอนโอวาทจากพระเถระ และ ท้ายที่สุดเลยไม่มีข้อวัดอะไรเหลืออยู่ในความเป็นสมณะ บาตรไม่ไม่มีบาตรแล้ว ถามหาบาตรไม่มีบาตร เห็นแต่กระเป๋ากับโน้ตบุ๊กหิ้วไปหิ้วมานะเอาแล้วบาตรที่ไหนไม่ได้ใช้บาตรบอกไม่ได้ใช้บาตรเพราะ มีเงินก็ไปซื้อกินแต่ไปบินมันทำไมบิณฑบาตอะไรทำนอง ไม่รู้จะไปบินทำไมใช่ไหมบินมาก็ต้องไปซื้ออยู่ดีก็ไปซื้อซะมันก็เป็นเรื่องอะไรประมาณ เอาไปเอามาข้อวัดต่างๆความเป็นสมณะก็ เริ่มลดน้อยไปสมณะสัญญาก็เริ่มหายไปหายไป ท่านก็เลยโอวาทไว้เตือนใจไว้ผมก็จำไว้ แล้วนึกถึงโอวาทเมื่อไหร่ผมก็อุ่นใจหลวงพ่อชายท่านเข้าไปในเมือง กษัตริย์นิมนต์ท่านไป ท่านก็เอาบาตรเข้าไป แล้วก็พาลูกศิษย์หิ้วบาตรเข้าไปในวัง พระทั้งหลายที่อยู่ในวังก็พากันหัวเราะเยาะเย้ยท่าน บอกว่า ท่านคงจะเป็นพระบ้านนอก ไม่รู้ขนบธรรมเนียมประเพณีของพระในเมือง กษัตริย์เขานิมนต์มาฉันในวังไม่มีใครเขาเอาบาตรมาหรอก มีแต่พระบ้านนอกนั่นแหละนะเอาบาตรเข้ามา ก็มีแต่หิ้วย่ามมาแล้วก็มาฉันใช่ไหม ไปเอาบาตรมาก็มีแต่พระบ้านนอกไม่รู้ขนบธรรมเนียมประเพณีไหนของคนในเมือง ท่านก็กล่าวตักเตือนพระเหล่านั้นไปนะท่านบอกว่าที่ผมเอาบาตรมานั้น เพราะว่าเป็นผมเป็นพระที่เต็มบาตร เข้าใจไหม พระที่มีบาตรก็คือพระที่เต็มบาตร เต็มบาตรของท่านก็คือมีสตินั่นแหละ ผมเป็นพระที่มีสติว่าตัวเองเป็นสมณะก็เลยไปไหนมาไหนผมก็เลยมีบาตรผมเป็นพระเต็มบาตร พระที่ท่านไม่มีบาตรก็แสดงว่าท่านเป็นพระที่ไม่เต็มบาตร ท่านบอกอย่างนี้ เป็นพระไม่เต็มบาตร พระเหล่านั้นพอได้ฟังอย่างนั้นก็เป็นไง เจอวาทะเด็ดเข้าไปเนาะ ก็เงียบพูดไม่ออกเหมือนกัน โยมก็ได้ถามว่าแล้วปริยัติศาสนาเสื่อมหรือเจริญ เขาก็ถามถึงการศึกษาของ ทั้งทางพระตอนแรกผมก็ถามเขาทั้งทางฆราวาสก่อน นะผมถามว่า แล้วทางโลกเนี่ยเสื่อมหรือเจริญ เขาก็พยายามบอกว่าเฮ้ยมันก็พัฒนามีอะไรนะ แล้วทำไมไอเด็กจบม หก มาทำไมมาให้กรอกไปตรวจทำไมเขียนไม่ได้ อะไรทำนองนี้ ทำไมอ่านหนังสือกันไม่ค่อยได้ แล้วก็จบปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอกทำไมยัง ไม่เลื่อมใสในศาสนาบางทีก็ยังค้านคำสอนอีก ไม่เลื่อมใสใน การบำเพ็ญบารมีของพระองค์ปาฏิหาริย์ของพระองค์บางทีก็คัดค้านมหาปุริลักษณะอย่างนี้ ทุกวันนี้มันเป็นอย่างไรเขาก็บอกว่าเออมันซื้อได้ ข่าวมานะ อะไรนะจ่ายครบใช่ไหม จบแน่เขาว่า เป็นถึงด็อกเตอร์เลยนะกล่าวกับผมบอกว่าจ่ายครบจบแน่ ถ้าเป็นอย่างนั้นก็ไม่ต้องไปหวัง ว่าจะให้ได้ความรู้อย่าง แตกฉานหรือว่าอย่าง มีความเข้าใจในวิชาที่ตัวเองเรียนอยู่จริงๆเขาก็ถามถึงทางพระเหมือนกันทางพระเป็นยังไง ทางพระมันก็แตกออกเป็นสายสาย สายอภิธรรมสายวินัยสายไวยากรณ์ และเรียนอย่างไร และถึงจะชื่อว่าทำให้ศาสนาเจริญรุ่งเรืองไปได้การศึกษามันมีกี่อย่าง ผมก็ยกในพระศาสนาบอกว่าการศึกษาพระองค์ก็ยกไว้ว่ามีสามประการนะ มีอัครทูปริยัตินิสรณปริยัติ ภัณฑาคาริกปริยัติ ปริยัติมันมีอยู่สามประเภทนี่ ประเภทแรกก็คืออาคารทูปริยัติเรียนแบบจับงูพิษที่หางงูพิษมันจะแว้งเข้ามากัดได้ ประเภทที่สองนิสรณปริยัติก็คือเรียนแล้วเพื่อที่จะออกจากทุกข์ ประเภทที่สามก็คือภัณฑาคาริกะปริยัติเป็นการเรียนเพื่อรักษาพระธรรมไว้เหมือนกับขุมคลัง ที่รักษาทรัพย์สมบัติไว้ ประเภทแรกอาคารทูปริยัติเป็นการเรียนของคนที่ ไม่มีศรัทธาในพระศาสนา เรียนเพื่อที่จะยกตนข่มผู้อื่น ท่านก็ยกไว้อย่างนี้ การเรียนประเภทนี้นำโทษมาให้แก่ตนเหมือนกับคนที่จับไม่ดี เหมือนกับคนที่จับงูพิษที่หาง งูนั้นมันก็แว้งเข้ามากัดเราได้ใช่ไหมเพราะมันจับไม่ดี การเรียนประเภทนี้ท่านก็ยังกล่าวอีกว่าการที่บุคคล ไปหลับ ฉันอาหารอิ่มๆแล้วก็ไปนอน อย่างประเสริฐกว่าท่านก็กล่าว ประเสริฐกว่าการมานั่งเรียนอย่างนี้อีกเพราะมันไม่มีโทษอะไรอะไร ส่วนการเรียนที่หวังลาภสักการะจัดว่าเป็นประเภทไหนท่านก็สงเคราะห์ลงในประเภทแรกนี่แหละ อาคารทูปริยัตินี่แหละนะครับ หวังลาภสักการะหวังชื่อเสียงหวัง สิ่งที่จะ นำมาจาก ผู้อื่นที่จะมามอบให้มีสรรเสริญบ้างมีคุณมีตำแหน่งอะไรต่างๆบ้าง ก็เป็นอาคารทูปริยัติ นิสรณปริยัติเรียนเพื่อที่ออกจากทุกข์ เรียนเพื่อที่จะนำมาปฏิบัติขัดกิเลสของตน มีได้ใน ปุถุชนที่ยังเป็นกัลยาณปุถุชน ภิกษุที่มีความละอายภิกษุที่มีศรัทธามีความเคารพในพระรัตนตรัย และก็มีได้ในพระอริยะต้นๆในส่วนภัณฑาคลิกาปริยัตินี้เป็นปริยัติแบบขุมคลังเพื่อจะรักษาคำสอนไว้รักษาพระศาสนาไว้ เปรียบเหมือนกับพระอรหันต์เช่นพระ พระอรหันต์ในยุคก่อนๆมีพระอานันทเถระเป็นต้น ผู้ที่ทำกิจเสร็จแล้วยังเรียนยังทรงไว้เป็นขุมคลัง เหมือนกับพระสารีบุตรเหมือนกับพระโมคคัลลานะเถระเป็นต้น ถึงท่านจะเป็นพระอรหันต์ท่านยังเป็นผู้ใคร่ในการศึกษาเพื่อที่จะรักษาพระธรรมคำสั่งสอนไว้ ผมก็ยังให้โอวาทโยมเข้าไปว่าวิชาการทางโลก ที่โยมเรียนกันนะ ถ้ามันขาดโยมก็ยังสามารถมาคิดมาค้นกันใหม่ได้ โดยวิสัยของ สามัญชนหรือโดยวิสัยของมนุษย์ทั่วไปยังสามารถคิดได้ แต่ถ้าเป็นพระธรรมคำสั่งสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าถ้ามันขาดหายหรือมันขาดช่วง มันไม่ใช่วิสัยของคนเราอื่นที่จะมาคิดขึ้นมาสอนกันใหม่ได้ เพราะเป็นพุทธวิสัย มันต้องสืบ ต้อง มาจากแบบแผนเดิมๆต้องมาได้ตามแบบแผนโบราณโบราณ มีสมัยหนึ่งที่ มีภิกษุที่ท่านบรรลุเป็นพระโสดาบันมาในเรื่องของอภิธรรมมัตถธิภาอภิธรรมมัตถธิบดีนะครับ ท่านบรรลุเป็นพระโสดาบัน แล้วท่านก็มาตีกลองประกาศ ในวัด เพื่อที่จะให้ผู้อื่นเขารับทราบว่าท่านเป็นพระโสดาบัน ตีกลอง พอตีกลองนี้ปุ๊บภิกษุเหล่าอื่นก็มาประชุมกันก็รู้ได้ว่าท่านผู้นี้บรรลุธรรมแล้ว ท่านก็จะไม่บอกโดยตรงหรอกว่าผมเป็นพระอริยบุคคลนั้นไม่บอก วิธีการของท่านก็คือ ท่านก็บอกภิกษุเหล่าอื่นว่า ถ้าใครก็ตามที่มีความสงสัยใน คำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยให้ถามเรา ถ้าใครสงสัยคำสอนของพระพุทธเจ้าคนไหนให้ถามเราจะอธิบายพระพุทธพจน์ อาจารย์ของท่านเนี่ย ก็นั่งอยู่ที่นั้นด้วยก็เลยเอายกพระบาลีขึ้นมาถาม ถามบอกว่าคุณ คุณลองอธิบายบทนี้หน่อย ท่านเป็นพระโสดาบันเนี่ยท่านก็ไม่รีรอใช่ไหม ท่านก็อธิบายพระพุทธพจน์ พออธิบายไปเสร็จอาจารย์ของท่านก็เลยคัดค้านนะครับเป็นภาษาบาลีว่าหิงหิง ภาษาไทยก็น่าจะแปลว่า นะครับ คัดค้าน ปรากฏว่าอาจารย์ผู้ทรงพระไตรปิฎกคัดค้านท่านทำอย่างไรที่นี่ ท่านก็เปลี่ยนครับ เปลี่ยนไปตอบอันที่สองอาจารย์ก็ฮึฮึอีกรอบสอง ก็เปลี่ยนไปอันที่สามอีกอาจารย์ก็ฮึฮึอีก แล้วที่สุดอาจารย์ก็กล่าวกับท่านว่านี่คุณ การที่คุณนี่ไม่สามารถดำรงอยู่ในวาทะของตนได้ ไม่สามารถดำรงอยู่ในวาทะของตนได้เพราะคุณไม่ได้เรียนอรรถกถาตามแบบแผน คุณตอบครั้งแรกคำตอบของคุณครั้งแรกนั้นถูกแล้ว แต่ครั้งที่สองก็ดีครั้งที่สามก็ดีไม่ถูก แต่เพราะคุณไม่ได้เรียนอรรถกถาตามแบบตามแผนไม่ได้เรียนจากครูบาอาจารย์ ผู้ที่ทรงอรรถกถาไว้ คุณจึงไม่อาจดำรงอยู่ในวาทะของตนได้ เมื่อถูกคนอื่นคัดค้าน พอท่านได้ฟังโอวาทของอาจารย์อย่างนั้นท่านก็สลดสังเวชครับท่านเป็นพระโสดาบันใช่ไหม สังเวชเลยโอ้เราคิดว่าเป็นพระโสดาบันแล้วนะอธิบายเข้าใจพุทธพจน์แล้วจะอธิบายพระพุทธพระพุทธพจน์เอง อาจารย์ของท่านก็เลยบอกอย่าเลยคุณคุณอย่าอธิบายพระพุทธพจน์เองเลย คุณจงไปเรียนอรรถกถาจากผู้ที่ทรงสัพพะปริยัติ พอได้ฟังโอวาทอาจารย์ท่านก็ไปเรียนอรรถกถาจากผู้ทรงสัพพะปริยัติ ก็คือทรงทั้งบาลีทรงทั้ง อรรถกถานะครับใช้เวลาเรียนอยู่สองเดือนก็จบ ในคัมภีร์อังคุตตรนิกายฉักกนิบาตท่านก็ มี คำถามน่าจะเป็นของ พราหมณ์ไปถามพระผู้มีพระเจ้าเนี่ย บอกว่า พระภิกษุเนี่ยท่าน ประสงค์อะไร ประสงค์อะไร นิยมอะไร ต้องการอะไร มั่นใจอะไร มั่นใจอะไรต้องการอะไรและมีอะไรเป็นที่สุด พระผู้มีพระเจ้าพระองค์ก็โอวาทว่า ธรรมดาว่าภิกษุนั้น ประสงค์อะไรครับเคยได้ฟังไหมเรื่องนี้ ไม่เคยได้ฟังท่านคนนี้เคยได้ฟัง ยังไม่รู้ว่าตัวเองประสงค์อะไรเลยเหรอ ธรรมดาว่านักบวชหรือว่าพระภิกษุเนี่ยประสงค์ขันติและโสรจะ นะครับ ขันติก็คือความอดทนอดกลั้น ขันตินี่อดกลั้นต่ออะไร อดกลั้นต่ออารมณ์ ที่ร้ายๆวาจาที่หยาบการกระทำที่หยาบคาย การเบียดเบียน ทุกขเวทนาที่ทารุณที่เกิดขึ้นทางร่างกาย ขันตินั้นเป็นตัวอดกลั้น แม้แต่อารมณ์ที่ดีนะขันติก็อดกลั้นต่ออารมณ์ที่ดีด้วยนะครับทั้งดีและไม่ดี ธรรมดาว่านักบวชทั้งหลายเนี่ยนิยมขันติและโสรจะโสรจะก็คือความสะอาดนั่นเอง ได้แก่ศีล ประสงค์อะไรครับประสงค์ขันติและโสรจะและนิยมอะไร นิยมปัญญา ที่สุดนิยมปัญญา นิยมการศึกษาเล่าเรียน แล้วมั่นใจอะไร มั่นใจในภาวะของความเป็นพระภิกษุ มั่นใจในความสะอาดของตนในศีลของตนเนี่ย ไปไหนมาไหนก็จะองอาจภิกษุมีความมั่นใจในศีล มีความต้องการอะไร ภิกษุนั้นต้องการความไม่มีความกังวล ธรรมดาว่าพระภิกษุทั้งหลายจะต้องต้องการความไม่มีความกังวล ไม่มีอะไรเป็นเครื่องกังวลไม่มี บุตรบุตรภรรยา ไม่ได้ครองเรือนไม่ต้องกังวลกับข้าวของที่จะต้องไปหาไม่ต้องกังวลกับ อะไรค่าใช้จ่ายเรื่องรถเรื่องราเรื่องบ้าน พวกนั้นนะครับสวนสัตว์สวนไร่นาทั้งหลายไม่ต้องกังวลในสิ่งเหล่านี้ ภิกษุทั้งหลายมีความต้องการในเรื่องความไม่มีความกังวล และมีการเข้าถึงมรรคผลนิพพานเป็นที่สุด นะครับ การเข้าถึงมรรคผลนิพพานเป็นที่สุด นี้เป็นความประสงค์หรือว่า จุดมุ่งหมายของพระภิกษุนักบวช ผมกล่าว หรือว่ามาก็คงจะพอสมควรนะครับก็ขอความเจริญในธรรมเนาะ ขอความเป็น ผู้ประสงค์ขันติและโสรจะ ความเป็นผู้นิยมปัญญา ความเป็นผู้มั่นใจในศีล ความเป็นผู้ต้องการความไม่มีกังวลและความเป็นผู้ มีมรรคผลนิพพานเป็นที่สุดจงมีแก่ท่านทั้งหลายแก่ครูบาอาจารย์ ทุกรูปทุกท่านเทอญ